อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> อยู่กับผม เอมเบราเซเว่น นะครับ พอดีวันนี้เพิ่งเลิกงานมานะครับ แล้ว ขบวน สี่สิบ นะครับ มาช้าผมก็เลยมาดักซะเลย ก็ อันนี้เป็น ทางเขาเรียกว่าอะไร ทางข้ามใช่ไหม เอ่อ จุดตัดที่ไม่มีเครื่องกั้นนะครับ ก็ ฝั่งนู้นก็ไปลง อ่า โรบินสันเพชรบุรีนะครับ ฝั่งนี้ก็ไปโผล่เส้นที่ไปหาดเจ้าสำราญนะครับ ก็เดี๋ยวรอขบวน สี่สิบ มานะครับ วันนี้ผ่านมาจริงๆครับ อ่า โน่นนะฮะ เห็นไฟไกลริบๆนั่นไหมฮะ ก็ สี่สิบ นะครับกำลังมา ก็เครื่องกั้น อันนี้ไม่มีเครื่องกั้นก็จริงนะครับ แต่มันมีเสียงเตือนอยู่นะครับ ก็จริงๆก็อันตรายอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องกั้นลงดีกว่านะ ถ่ายทีเดียว กระพริบไฟมาเลยนะครับ ทำไมเครื่องกั้นไม่ดังก็ไม่รู้ โอเค ดังแล้วนะครับ นึกว่ารถเก๋งอย่าข้ามไปนะมึง โอเค ไปแล้วครับ สี่สิบ วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ